It's over 9,000.
Today มาแบงกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือมึงเหลือขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูสั่งเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงน่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหียไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็ดูเรื่องที่มึงทอดัง Today มาแบงกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูสั่งเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงน่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหียไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็ดูเรื่องที่มึงทอดัง Yeah Start from zero พวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน MIE ในแบ็กกูไม่มี strap 'cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ แค่ตัดมันทิ้งน้อง Yeah fuck your bitch wrong.
It's over 9,000.
I know what I am 24K lock up in the bag smoke up top pop stuck with my gang ไม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเรียกเข้ามาแค่ hand it ผ่านเฮียเรื่องมาเยอะแยะมากกว่า plan it กูไม่เก่งคณิต say fuck mathematics fuck me I don't fuck with the static yeah สิ่งที่ทำขาดหวังมานานน่ะธรรมดาเป็นหมัดแรกแต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today มาแบงกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูจำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าบางมึงนี่อยากจะเทียบว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหียไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็ดูเรื่องที่มึงชอบดัง
ตาย
วัดมุมนะครับวัดมุมนะครับนี่วัดมุมครับ
แล้วพี่ผมจะส่วนอยู่ดูมันตายครับพี่ พี่ไอ้ตายพี่ไอ้เดี๋ยวพี่เอาผมไปตายผมไปตาย พี่เมื่อกี้ผม